โอ เคครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้ว เลยจาก สถานีท่าขุนตาลมาประมาณ2 กิโล เศษๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพรถที่ตก ทีมงานเยอะมาก ทีมงานก็อุณาฟ้าข้างดีครับ
พอดีมันจะมาชาร์จ
โอเคแล้วมันมีความคืบหน้าไงเดี๋ยว ให้ดูใหม่แล้วกันเนาะ